สวัสดีครับผมแบงค์เนต้ามิสเตอร์ดัมนะครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับปัญหาแน่นอนออกรถไปทุกท่านจะต้องพบเจอปัญหาในการชาร์จแบตแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันปัญหา1นะครับในตอนแรกเลยนะครับเสนอปัญหาเกี่ยวกับการชาร์จแล้วกันนะครับมาดูกันเลย นะครับปัญหาการชาร์จแน่นอนพอลูกค้าถึงบ้านแล้วนะครับมี wall charge แล้ว นะครับ ก็จะเอาหัวมาเสียบแบบนี้ นะครับ ปึ๊บ รถจะ connect นะครับปกติ ไฟจะเป็นสีเขียว นะครับแต่อันนี้ไฟเป็นสีส้มเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเรามีการตั้งเวลาชาร์จไว้นะครับลูกค้าสำหรับ บ้านไหนที่เป็นมิเตอร์แบบ TOU นะครับก็สามารถตั้งเวลาไว้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเวลาไว้สมมติตั้งไว้4 ทุ่มนะครับตอนนี้เป็นเวลาสักประมาณ 5:30 นรถก็จะชาร์จไม่ได้ไฟไม่เข้าเพราะว่าเราตั้งเวลาไว้เดี๋ยวมาดูกันว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนนะครับไป มาดูกันในรถนะครับสำหรับใครที่เป็นปัญหาอย่างที่แบงค์แจ้งไปเมื่อกี้นะครับเราปรับตรงไหนนี่เลยหน้าจอตรงนี้นะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าไปตรงไหนนะครับเข้าไปที่รถยนต์ของฉัน นะครับจะเข้ามาหน้าแรกแบบนี้เลยนี่เขียนว่านัดหมายการชาร์จนะครับอันนี้เราตั้งไว้นะครับทุกวันเวลา4 ทุ่มนะครับก็สามารถตั้งเวลาเป็นเวลาอื่นได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าสำหรับบ้านไหนเป็น TOU ก็แนะนำให้เริ่ม4 ทุ่มจนถึง6 โมงเช้า นะครับแต่เราตั้งได้แค่เวลาเริ่มต้นนะครับแต่ตอนนี้เราจะชาร์จประมาณ 5 โมงครึ่งเนี่ยเราทำยังไงก็คือ ยกเลิกแล้วก็ปิดตรงนี้ ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูข้างนอกกันว่าถ้าสมมุติเราชาร์จจะชาร์จได้ไหมไป นะครับ ครับ นะครับก็ลองมาเสียบใหม่นะครับไฟตรงนี้เป็นสีฟ้านะแล้วก็เสียบ ปึ๊บ ดูสิ จะได้ไหมนี่เป็นไงครับ ถ้าเราไม่ได้ตั้งเวลาชาร์จไว้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ลองดูนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ได้รถไปใช้แล้วนะครับก็ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับก็ทำแบบที่แบงค์บอกนะครับรับรองได้แน่นอนครับวันนี้แบงค์แล้วก็เนต้ามิสเตอร์ดัมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ